สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Soul Land New World กันนะครับในคลิปนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัววงล้อหรรษาภาคที่ห้านะครับนะ มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่ช้างนะฮะเอาลืมละไล่ไม่ถูกด้วยนะ <laughs> ช้างแล้วอะไรวะเนี่ยแล้วผมอาจจะช้างแล้วกันจะถึงตัววัวอสรพิษแล้วนะครับนะห้าตัวนะครับซึ่งตัววงล้อเนี่ยนอกจากมีการอัปเดตทางด้านตัว ของแลกข้างในเนี่ยจะมีการอัปเดตการ์ดด้วยนะครับรอบนี้มีการนำถังหอกเข้ามาข้างในนะครับนะรวมไปถึงพวกของอ่าบางอย่างเข้ามาด้วยอย่างแฟชั่นนะครับที่เริ่มมาจากรอบก่อนแล้วนะครับเอามาให้เราแลกและสะสมนะครับคือตอนนี้เนี่ยนะฮะมันมีระบบเข้ามาเราได้สักสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วแหละก็คือหากเรามีเสื้อผ้าเยอะมีสัตว์เลี้ยงเยอะอะไรเงี้ยมันจะเสริม status ต่างๆนะครับนะยิ่งไอ้เถื่อนๆแบบเห็นชัดๆเลยก็คือตัวอ่าสัตว์ขี่จากวงล้อนะครับนั้นหนึ่งตัวเนี่ยเพิ่ม เอ ที เค ถาวรให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วมีมาห้าตัวแล้วอะถ้าเป็นสุลต่านที่เขาสะสมมาครบห้าตัวเนี่ย เอ ดี เขาจะมีแบบอ่า เอ ที เค เขาจะมีแบบยืนพื้นเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือเพิ่มขึ้นอ่ะนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต่างเนี่ยเยอะมากนะครับนะบุ้มบั้มเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นของที่ดีนะครับนะคือเราก็อยากจะขายหรือจะใช้เองก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับนะมันได้ทั้งโปรไฟล์แล้วก็ได้ขี่ตัวใหญ่ๆด้วยนะแล้วก็สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ limited ด้วยนะผมไม่รู้นะว่าในอนาคตมันจะมี rerun ไหมนะแต่ก็ถ้าที่เห็นมามันยังไม่เห็นมี rerun นะครับก็โอเคน่าจะแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าได้อวดอีกนานนะสำหรับคนที่มี นะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูของในตู้กันนะครับ ว่ารอบนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูร้านค้าเรามาดูแพ็คดีกว่านะครับนะมันจะอยู่ในตัวกล่องของขวัญนะครับนะกิจกรรมเนาะไอ้พวกเนี้ยนะครับไอ้ผู้ผลิตกล่องของขวัญนะครับมันจะมีแพ็คมาขายเสมอนะถ้าเกิดเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับมันจะมีเพชรให้เราเลยนะครับรวมๆที่ประมาณ แปด เก้าพัน เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นควรซื้อไว้นะครับเราได้คริสตัลม่วงทั้งหมดเนี่ยประมาณอ่าพันพันเก้าเกือบ สองพัน เลยนะในการซื้อสองแพ็คเนี้ยนะครับเราสามารถใช้คูปองเนี่ยใช้ถั่วเซียนเนี่ยแลกให้มันลดราคาได้นะครับนะอันนี้จาก สิบเจ็ด ดอลเหลือ ห้า ดอลอันนี้จาก สิบ ดอลเหลือ ห้า ดอลนะครับก็สองอันนี้จะกลายเป็น สิบ ดอลนะครับผมราคาไม่แพงนะครับรวมถึงจะมีอีกแพ็คหนึ่งที่อยู่ในร้านค้าด้วยนะครับนะซึ่งก็จะเป็นแพ็ค ที่ ราคาถูกนะครับนะห้าดอลแล้วก็เราใช้ถั่วเซียนแลกให้กลายเป็นหนึ่งดอลนะครับก็พูดง่ายๆกิจกรรมนี้เราเสียแบบเฉพาะกองทุนเนี่ยเพียงแค่ สิบเอ็ด ดอลเท่านั้นแล้วก็มีเพชรเปิดประมาณ หมื่น นะฮะ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสมากก็ผมว่าควรเติมทุกครั้งนะครับเปิดได้เปิดไม่รู้นะแต่ควรจะเติมทิ้งไว้นะครับผมว่าได้ทั้งเพชรฟ้าและเพชรม่วงที่แบบอ่าค่อนข้างอูฟู นะครับ มาดูทางด้านวงล้อกันดีกว่านะครับวงล้อเนี่ยรอบนี้มีการเพิ่มการ์ดถังหอกเข้ามานะครับนอกจาก skill ความสามารถที่ดีแล้วเนี่ยตัว status พื้นฐานเขายังดีด้วยนะครับคือการเพิ่มกำลังนั่นเองนะครับสำหรับถังหอกนะครับนะส่วน skill เขาเนี่ยเวลสี่เวลห้าเนี่ยก็มีการแทงเข้าไปแล้วน็อกติด knockback นะครับหงายหลังนะ อันนี้เป็นของที่ดีเหมือนกันนะครับนะ พี วี พี เนี่ยแทบจะลมจับเลยนะครับนะแทบไม่เล่นนะครับนะยิ่งเล่นกับไส้กรอกเนี่ยยิ่งติดสถานะ ซี ซี ติดแล้วติดอีกนะครับ บอกเลยว่าเวียนหัวจัดนะครับผมฉะนั้นรอบนี้เนี่ยใครขาดอะไรก็เลือกนะครับผมส่วนใครที่การ์ดเต็มนะครับนะฟังก์ชันใหม่มาแล้วนะผมว่าทุกคนน่าจะบางคนเนี่ยอาจจะเคยดูคลิปแล้วแหละนะครับก็อ่ามันมีการเพิ่มระดับการ์ดถึงเลเวลสิบเนาะก็สามารถเล็งได้นะครับว่าจะเอาใครนะ ขอไปครับอ่ะส่วนตัวเนี่ยมองว่ามู่ไปจูชิงอ่ะคือ the best นะครับผมสำหรับการทำเลเวลสิบนะครับนะอันนี้ส่วนตัวเลยนะครับมู่ไป the best จูชิง the best นะครับเพราะว่าจูชิงเนี่ยอ่าในเลเวลห้าเนี่ยทำให้มอนโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสิบวินาทีนะครับนะฟังไม่ผิดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะต่อเนื่องสิบวินาทีนะครับนะแค่ธรรมดามัน สิบเปอร์เซ็นต์ ติดมันก็แรงมากแล้วอะนะครับไอ้มู่ไปเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะติด damage สุดท้ายเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้สุดยอดนะแรงปึ๊ดเลยนะครับเพราะงั้นอ่าใครที่มีใครที่เชื่อผมก็เอามู่ไปกับจูชิงนะครับใครไม่ได้เชื่ออะไรผมก็อ่ะเอาตามที่คุณเลือกดีกว่านะครับจะได้ไม่ว่ากันเนาะอันนี้ผมแค่แนะนำนะครับไม่ได้ว่ามัดมือชกให้ไปเลือกตามนะครับนะแต่อธิบายถึงอ่าความแรงนะว่าสองตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าคู่ผัวเมียเนาะแรงมากนะครับถ้าเกิดเราใช้ความสามารถตรงนี้ของเขาได้นะครับส่วนใครที่คิดว่าเออตรงนี้มันอาจจะลุ้นดวงยากไปเว้ยอะไรเงี้ยมาเอาความนิ่งจากตรงสามตัวนี้ดีกว่าก็ก็ได้นะครับผมมีปัญหานะครับนะได้หมดตามที่คุณคิดเลยนะครับอันนี้ไม่ซีเรียสนะครับผมนะเอาตามแนวทางตัวเองด้วยนะครับฟังผมไว้เป็นค่อยอ่าเป็นแบบ อ่าพอสังเขปก็พอเนาะเอาไว้เป็นแบบฟังแล้วไปตัดสินใจเพิ่มนะครับนะว่าจะเอาตามหรือเปล่าหรือไม่ดียังไงอะไรพวกนี้นะครับ พอเข้ามาในกิจกรรมนี้นะครับนะสิ่งแรกแจกให้แรกเลยก็คือทองนะครับผมเก้าสิบเหรียญนะมันจะได้มาสามก้อนเลยนะครับเก้าสิบเหรียญนี้นะเนี่ยไอเหรียญ ดอกไม้เนี่ยไอเหรียญใบไม้เนี่ยครับผมนะทีนี้นะครับผมนะผมอยากให้ทุกคนมองมาที่สื่อกลางอย่างทองนะครับคือเราเนี่ย แทบจะทุกอย่างในคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับอัพของเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประดับแดงชุดแดงอะไรเงี้ยดาบซิลหรือว่าพวกเนี้ยโอ้โหมันจะกินทองทั้งหมดเลยนะครับนะทองสามสิบก้อนนะ มันแทบจะอยู่กับเราทุกที่เลยนะครับเพราะงั้นทองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับนะผมว่าอย่าไปกักไปอะไรเลยนะว่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดเองก็ได้ว่าอะไรเงี้ยครับผมมันมันยากนะไม่ได้ขุดออกเสมอนะครับนะถ้าใครขุดออกเสมออาจจะดวงดีนะครับแต่คนทั่วไปไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับนะเพราะงั้นก็ซื้อเก็บไว้บ้างก็ดีนะครับนะอ่าครั้งละอันสองอันก็ได้แล้วแต่คนมีงบเนาะคนอาจจะมีงบน้อยๆซื้อครั้งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณไม่เก็บไปเนี่ยเผลอๆบางทีไอ้อุปกรณ์ของคุณบางอย่างอาจจะเต็มมาก่อนด้วยซ้ำไปนะครับนะถึงจะอ่ามีทองครบสามสิบก้อนนะครับนะนี่ก็เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับเพราะว่าอ่าช่วงนี้เราก็จะทำอะไรกันเราจะทำตาซิลหลัวกันเนาะเพื่อทำเครื่องรางซิลหลัวนะครับนะเนี่ยเราก็จะทำตัวอ่าเนี่ยดาบนะครับผมนะไอตัวผลึกวิญญาณนะครับซึ่งมันรอบนี้เนี่ยมันมีการลดราคาด้วยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะลดมาครึ่งหนึ่งอ่ะนะครับโอ้โหแม่งโคตร hard sell เลยอ่ะแบบคือมัดมือชกนะแบบตอนนี้กำลังคิดเลยโอ้จะข้ามจริงเหรอวะ <laughs> นะครับผมนะมันก็พยายามให้เราเสียให้ได้นะครับผมนะโคตรดีเลยนะ โอ้โหนะถ้ามันซื้อได้สักสองสามทีเนี่ยดีมากนะไอ้รอบที่ผมจะยัดเนี่ยน่าจะ น่าจะแบบว่าอูฟู่เลยนะครับนะก็ใครอยากได้ก็ซื้อไปนะครับนะดาบซิลหลัวนะฮะนะก็จะ add ภาพขึ้นมาให้ดูนะฮะจะได้แบบล่อตาล่อใจนะครับเอาต่อมาเลยครับผมน่าจะเป็นของ late game ชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่านภาสลายไททันนะครับเป็นกระดูกแขนไททันนะพวกนี้ นะครับซึ่งเป็นระดับเกรดพื้นหลังสีแดงนะครับนะก็อ่าผมเห็นผมก็ไม่รู้หรอกมันแรงขนาดไหนนะครับนะเพราะไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็ไม่เคยมีนะครับแล้วก็อ่ามันเขียนว่ามีโอกาสแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับคือผมว่าอิงจากพวกมู่ไปจูชิงเนาะพวกมันติดแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะโอกาสมัน นะครับคือมันติดน้อยๆเนี่ยแต่มันแรงมากไอ้โอกาสติดน้อยๆเนี่ยแต่พอมันติดทีมันแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นในตัวกระดูกแขนไททันเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันติดทีก็น่าจะบุ้มบั้มนะครับเพราะงั้นก็อ่าเป็นของที่ดีมากเลยนะครับถ้าเกิดคนจะทำนะฮะเพราะว่าอ่ามันออฟแดงอ่ะนะครับผมคิดตามพื้นฐานเลยน่าจะดีนะครับนะ ดีกว่าไปใส่อย่างอื่นนะครับผมเพราะต้องลองดูนะสำหรับคนที่แบบว่าทำหลายๆอย่างเสร็จไปแล้วลองมาเอามาใช้ดูนะครับนะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะมีตาซิวหลัวมีกระดูกไททันมีดาบซิวหลัวนะครับนะหลักๆประมาณนี้นะครับอ่าใครอยากทำอ่าอุปกรณ์สกัดสลักพวกนี้นะครับผมนะอ่าน่าจะสลักนะไม่ใช่สกัดนะสลักนะครับทางด้านฝั่งอ่าตัว อ่าประดับเนี่ยประดับเนี่ยกินโคตรเยอะนะครับนะการทำสลักประดับนะครับนะไม่ว่าจะเป็นต่างหูที่กินสี่สิบบางส่วนกินไปหกสิบนะครับแล้วไอตัวประดับเนี่ยมันแพงกว่าตัวชุดอุปกรณ์หนึ่งเท่านะครับนะสมมติตัวกล่องมันให้อ่าตัวอุปกรณ์มาอ่าสองอันนะครับตัวประดับจะได้แค่หนึ่งอันนะครับนะสองต่อหนึ่งนะครับนะอัตราส่วนของความแรงของมันเพราะงั้นรอบนี้ใครจะทำก็ทำซะนะนะครับผมซื้อทิ้งไว้นะครับผมว่ามันมีของลดราคาเยอะมากนะแทบไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเอาเรานึกภาพนะซื้อของลดราคานะเอาทองเก้าสิบใช่ปะเออทองเก้าสิบแล้วนะมันกินมาแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาซื้อไอ้พวกนี้อีกนะครับเดี๋ยวไอ้เห็นตอนนี้ก็อยากได้อีกนะครับนะเดี๋ยวก็อยากอยากซูมไว้เผื่อออกจิต อี เอ็กซ์ นะครับผมเดี๋ยวก็เอาอีกนะครับผมเอาไปไปมาหมดแล้วพันกว่านะครับนะไม่ทำอะไรเลย นะครับตอนนี้ก็แบบ hard sell จัดนะครับ นะแล้วก็ของอื่นนะก็ไม่ต้องไปแลกอะไรเยอะนะครับนะโฟกัสที่ของที่ตัวเองทำนะตอนนั้นก่อนนะครับนะการแนะนำมันมันมันเยอะมันกว้างนะครับนะเพราะฉะนั้นก็อ่าเลือกดีกว่าว่าจะทำอะไรนะครับดาบซิวหลัวเอ้ยเออดาบ อ่าจิตอาวุธเนาะดาบซิวหลัวนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องรางซิวหลัวจะเป็นตัวอ่าออฟกระดูกอย่างสลายนภาไททันอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับตาสังหารเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไปแลกนะครับตรงนี้มันสามารถหาได้ระหว่าง อ่าตลอดนะหาหาได้ตลอดนะครับนะมันไม่เหมือนพวกนี้นะที่แบบว่ามาเฉพาะกิจกรรมนะครับเพราะงั้นกิจกรรมเนี่ยเอาของที่มันหาในตลาดยากๆหาไม่ได้ดีกว่านะครับมันจะแบบเหมาะสมกว่านะส่วนทองเนี่ยผมก็บอกเลยว่าถึงมันจะมีตัวตนอยู่ในโลกจริงเนี่ยแต่มันก็ไม่เห็นนะครับบอกเลยก่อนนะฮะมีแต่ชื่อนะครับขายก็ไม่มีขุดก็ยากนะครับผมเพราะงั้นก็เป็นทางเลือกในการซื้อทิ้งไว้ นะครับผมนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยเราก็ใช้ทองแทบจะทุกคอนเทนต์นะครับก็มานี้ครับผมสำหรับการแนะนำตัวกิจกรรมนะครับวงล้อหรรษา นะครับเราก็จะแบบว่าเออแทบจะไม่ค่อยมีแนะนำแล้วเนาะมันจะมีของเดิมๆมาส่วนมากนะครับ เนี่ยก็พิจารณานะครับผมสำหรับตัวที่ จะสุ่มกันนะครับอ่าทีนี้ลืมพูดถึงเลยนะครับอ่ารอบนี้เนี่ยมีการเสริมรอยเท้าเข้ามาใช่ปะต้นทะเลใจนะครับมันให้แลกได้สามอย่างนะเนี่ย รอยเท้ามันจะมีของผีเสื้อนะครับนะเราดูได้นะเนี่ยขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองนะครับขั้นที่สามนะมาเป็นแมริโพซ่าเลยนะครับไอ้ตัวสองนี่จะเป็นตัว snowman นะครับนะหนึ่งหนึ่งก็ดึงดึงขึ้นมานะครับนะกลางก็มีหลายดึงนะครับดึงอ้วนขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ดูขั้นที่สามนะดึงใหญ่นะครับ เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบอันไหนนะครับ อันที่สี่จะเป็นอ่าฟินิกนะครับผม ขั้นหนึ่งก็จะเป็นเหมือนอ่าจุดไฟนะครับด้วยไม้ขีดเนาะขั้นสองมีนกบินแล้วนะครับ ขั้นสามก็มาเป็นฝูงนะครับผมนะ <laughs> เยอะนะครับ แต่ของจริงมันไม่ได้ขี้เหร่แบบนี้นะนะครับ ของจริงไม่ได้ขี้เหร่อย่างนี้ นะครับนะเดี๋ยวดูอย่างใต้เท้าของ ตัวละครนี้ก็ได้นะเห็นไหมมันเป็นนกบินปุ๊บอยู่ข้างล่าง นะครับนะหรืออย่าง ตัวรอยเท้ารอบก่อนอย่างของตัวละครนี้ก็ได้นะครับเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน ดวงจันทร์นะพวกนี้นะครับผมนะก็มันไม่ได้ขี้เหร่มันใน รีวิวมันนะรีวิวมันเอามาลบเกินนะครับของจริงมันสวยอยู่นะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มกาชารอบนี้นะครับนะซึ่งโกยพังทุกรอบนะครับนะก็น่าจะไม่ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมแล้ววันนี้สวัสดีครับผม